ขึ้นต้องขึ้นเพราะว่าวัตถุดิบก็ขึ้นทุกอย่างขึ้น ถ้าไม่ขึ้นเราก็อยู่ไม่ได้แต่ว่าเวลาขึ้นเราต้องมองถึงว่าผู้บริโภคสามารถยอมรับได้ไหม แต่ที่ว่าบอกว่าไม่ขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปเยอะครั้งนี้จริงๆแล้ว ยังรุนแรงกว่า ครั้งแรกของยี่สิบหกปีก่อน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ UpSwing เศรษฐกิจดีๆ กับแอนชมพูนุชภัทรคจีกันนะคะ คุณผู้ชมคะเรื่องของต้นทุนราคาสินค้าที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำให้บรรดาผู้ผลิตสินค้ามีการเตรียมที่จะขอปรับขึ้นราคาในหลายรายการนะคะ และแน่นอนค่ะว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็อยู่ในหนึ่งรายการที่อยู่ในลิสต์ที่ขอให้กระทรวงพาณิชย์นั้นพิจารณาปรับขึ้นราคานั่นเองนะคะ และล่าสุดค่ะก็ได้รับการตอกย้ำนะคะออกมาจากผู้ผลิตรายใหญ่ซึ่งตอนนี้นะคะก็ออกมาย้ำค่ะว่าต้นทุนราคาที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นนั่นทำให้มีความจำเป็นนะคะในการที่จะต้องปรับขึ้นราคาขายปลีกสินค้าเพราะถ้าไม่ปรับก็จะอยู่ไม่ได้ค่ะวันนี้เราจะไปฟังสถานการณ์ล่าสุดจากมุมมองของเจ้าสัวเครือสหพัฒน์คุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนาประธานเครือสหพัฒน์นะคะซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ของไทยไปติดตามพร้อมกันค่ะ
เวลานี้ ก็เทียบกับยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีก่อน เหตุการณ์มันเหมือนกัน นะช่วงนั้นก็ ทุกท่านถ้ายังจำไม่ผิดเนี่ยทุกท่านก็ถามอย่างนี้ว่า ราคาขึ้นสินค้าต้องขึ้นไหม นะ แต่ฉันก็พูดว่า ขึ้นต้องขึ้นเพราะว่าวัตถุดิบก็ขึ้นทุกอย่างขึ้นนะถ้าไม่ขึ้นเราก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องขึ้นแต่ว่าเวลาขึ้นเราต้องมองถึงว่าผู้บริโภค สามารถยอมรับได้ไหม อย่างเช่นว่าเวลาขึ้นราคาเราต้องมีเอ็งชิวนะเอ็งชิวก็คือ ให้ราคาเดิมอันหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วก็ขึ้นราคาส่วนค่อยๆทยอยขึ้นครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะ เราต้องขึ้นราคา แต่ที่ว่าบอกว่าไม่ขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปเยอะ ครั้งนี้จริงๆแล้ว ยังรุนแรงกว่า ครั้งแรกของยี่สิบหกปีก่อน สินค้าที่จะขึ้นก่อนนี่นะก็ต้องดู วัตถุดิบสามเดือนก่อนที่ก่อนที่ รัสเซียกับยูเครนสู้สู้รบกันมันยังเป็นโควิด เพราะว่าโควิดเนี่ยยังไม่ได้ทำถึงไอ้ทำให้วัตถุดิบขึ้นราคารุนแรง แต่หลังจากที่สงครามรัสเซีย กับยูเครนทำให้วัตถุดิบเนี่ยขึ้นราคา กันเยอะ ตอนนี้ยังไม่จบด้วยว่าจะจบด้วยวิธียังไง แล้วเราขึ้นเร็วด้วย เอฟเฟกต์ที่มากที่สุดก็คือ บะหมี่สำเร็จรูป ข้าวสาลี แล้วก็น้ำมันปาล์ม น้ำมัน นะ ทุกอย่างขึ้นราคาหมดนะ แล้วที่ ไม่ขึ้นไม่ได้นะ ต้องแต่ว่าขึ้นยังไงทำยังไงไม่ให้ ผู้บริโภคเดือดร้อนนะแล้วให้ผู้บริโภคมีการเตรียมตัวเตรียมใจ สักนิดหนึ่ง อันอันนี้อยู่ที่ว่าเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ควบคุมอยู่ ตอนนี้กำลังคุยกับกระทรวงพาณิชย์อยู่นะ แต่ว่า ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ได้ นะ ขึ้นไปเลย ทุกประเทศเนี่ยนะบะหมี่ขึ้นราคาหมดไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวนะ อย่างญี่ปุ่นอย่าง ไต้หวันอย่างเมืองจีนนี่ขึ้นหมด แต่ละประเทศนะไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องเจรจากับกระทรวงพาณิชย์ว่า เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมเพราะว่าไอ้วัตถุดิบ จะขึ้นถึงเท่าไหร่เรายังไม่หยุดนิ่งแต่ขึ้นนะต้องขึ้นแน่แต่ว่าขึ้นเท่าไหร่ก็ยังต้องดูอีกทีต้องเจรจากับกระทรวงพาณิชย์อีกที ก็พวกผงซักฟอก วัตถุดิบเนี่ยก็ขึ้นราคา สินค้าที่ที่เรา ทำอยู่ กระเทือนหลายตัว คราวนี้เยอะกว่ายี่สิบหกปีก่อน ตอนนี้บอกไม่ได้เลย จะแบกอยู่ได้แน่ ตอนนี้อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์เมตตาวัตถุดิบนี่นะคราวนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนมันค่อยๆขึ้น แต่คราวนี้มันขึ้นพรวดเดียวเลยนะเราดีไม่ดีอย่างถ้าเราไม่จองอาจจะของขาดด้วย ถ้าควบคุมนานมีโอกาสขาดแคลน แต่ถ้าปล่อยทยอยให้ปล่อยขึ้นก็ไม่น่าจะมีปัญหา ครับ แต่ถ้าถ้ายืดยืด ยืดนาวยืดยาวถ้าเราไม่ได้ไปจอง มันก็โอกาสขาดแคลนก็เหมือนกับวัคซีนตอนแรกๆอะนะ วัคซีนเนี่ย ถ้าเราไม่รีบจองเดี๋ยวไม่มีคนอื่นแย่งไป นอกจากสินค้าขึ้นราคา แล้วก็ ค่าครองชีพต่างๆมันก็ขึ้นนะ ค่าเงินเดือนค่าอะไรเนี่ยเราก็ต้องปรับนะทุกอย่างยังอยู่ในขั้นที่ เรา กำหนดไม่ได้นะ แต่ว่าเรามี เตรียมพร้อมอยู่ว่ามันต้องสเต็ปหนึ่งสองสามทำยังไง ก็ดูที่สงครามจะจะยุติ ได้เร็วหรือช้าถ้าเขาเจรจากัน เร็วมันก็จะ เร็วแก้ไขเร็วแต่ถ้ายืดเยื้อไปอีกตอนนี้สงครามมันร้อยเก้าวันแล้ว ทีแรกอาจจะนึกว่าหนึ่งเดือนก็จบ นะนี่นี่ สามเดือนแล้วยังไม่จบ อยู่อันนี้ก็ต้องเฝ้าดู คือเศรษฐกิจของเมืองไทยนี่นะพูดแล้วเรายังดีกว่าประเทศอื่น นะ ถึงแม้เราแย่แย่ยังไง นะเราเป็นประเทศที่ส่งอาหารออก นะ เราเราอยู่ใน แถบโซนร้อน นะคนใช้จ่าย น้อยกว่า พวกที่อยู่ทางหนาว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังได้เปรียบกว่าคนอื่นเยอะถ้าถ้าเมืองไทยไม่ดีนะคนอื่น อาจจะ แย่กว่านี้อีกนะเมืองไทยตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าขาดเงิน นะ มันอยู่ที่ว่า จังหวะนี้เราจะลงทุนแบบไหนเท่านั้น อาจจะลงทุนแบบเก่าเราอาจจะอยู่แต่ลงทุนแบบใหม่มันก็ต้องเปลี่ยนไป คือ หลังตอนหลังโควิดนี่นะ นะ หลังโควิดก็พวก ตะกี้เนี่ยอย่าง Healthcare and Wellness นะ นะเพราะว่าทุกคนหลังโควิดเนี่ยทุกคนก็อยากจะทำเพื่อสุขภาพเพราะฉะนั้นเราก็เน้น Healthcare and Wellness เพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้ ทำธุรกิจอะไร คือจำไว้คือตัวเปลี่ยน change
Change.
อ่ะ ถ้าเปลี่ยนถ้ารู้จักเปลี่ยนยังอยู่ได้
และหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ต้นทุนราคาสินค้าปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนั่นก็คือราคาน้ำมันปาล์มนั่นเองนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าล่าสุดทางอินโดนีเซียก็กลับมาทำการส่งออกน้ำมันปาล์มอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทำให้ปริมาณน้ำมันปาล์มในตลาดโลกมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้สถานการณ์ราคาน้ำมันปาล์มนั้นเริ่มที่จะคลี่คลายลงมา แต่ว่าทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะล่าสุดออกมาบอกนะคะว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน สถานการณ์ราคาน้ำมันปาล์มถึงจะคลี่คลายค่ะ โดยนายรณรงค์พูลพิพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือว่าสนคนะคะก็คาดการณ์ค่ะว่าวิกฤตราคาน้ำมันปาล์มจะคลี่คลายลงได้ใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าค่ะโดยอินโดนีเซียนั้นได้ประกาศยกเลิกคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันปาล์มมาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาและถึงแม้ว่าอินโดนีเซียจะเริ่มส่งออกน้ำมันปาล์มอีกครั้งแล้วนะคะแต่ว่าราคาน้ำมันปาล์มในตลาดโลกนั้นจะยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงต่อไปในระยะสั้นค่ะเพื่อให้ปริมาณน้ำมันปาล์มจากอินโดนีเซียเข้าสู่ตลาดอย่างเต็มที่โดยคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำมันปาล์มจากอินโดนีเซียเนี่ยเข้าสู่ตลาดเพิ่มขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้เพราะว่ามีผลผลิตปาล์มส่วนหนึ่งค่ะที่เกษตรกรเก็บไว้ในช่วงที่มีประกาศห้ามส่งออกพอไปรวมกับผลผลิตในปัจจุบันด้วยแล้วก็จะทำให้นักวิเคราะห์ต่างคาดหมายว่าจะมีปริมาณน้ำมันปาล์มเข้าสู่ระบบมากขึ้นไปอีกนะคะ ปัจจุบันเนี่ยอินโดนีเซียมีการเก็บสต็อกน้ำมันปาล์มอยู่แล้วประมาณ ห้า ล้านตัน ขณะที่ความสามารถในการกักเก็บเต็มที่นะคะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านตัน ซึ่งจะเต็มความจุภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ และก็เป็นสาเหตุสำคัญนะคะที่ทำให้อินโดนีเซียต้องกลับมาส่งออกน้ำมันปาล์มกันอีกครั้ง เพราะถ้าเกิดว่ายังไม่ส่งออกก็จะไม่มีการรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในช่วงถัดไปและเมื่อผลผลิตล้นตลาดนะคะไม่มีสถานที่เก็บสต็อกก็จะเกิดการเน่าเสียค่ะ นอกจากเหตุผลในด้านปริมาณส่วนเกินในตลาดอินโดนีเซียแล้วนะคะการเก็บสต็อกน้ำมันปาล์มเอาไว้เป็นเวลานานยังจะส่งผลให้น้ำมันปาล์มเสื่อมคุณภาพลงอย่างรวดเร็วอีกด้วยค่ะทั้งนี้นะคะจากสถิติด้านการผลิตและการบริโภคน้ำมันปาล์มของอินโดนีเซียก็พบค่ะว่าอินโดนีเซียเนี่ยมีความสามารถในการผลิตน้ำมันปาล์มอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านตันต่อเดือนค่ะแต่ว่าใช้บริโภคภายในประเทศแค่ หนึ่งจุดห้า ล้านตันต่อเดือนเท่านั้นที่เหลืออีกประมาณ สองจุดห้า ล้านตันต่อเดือนก็จะถูกส่งออกค่ะข้อมูลนี้นะคะบ่งชี้ว่าปริมาณน้ำมันปาล์มส่วนเกินเหล่านี้เนี่ยแล้วก็ความสามารถในการเก็บสต็อกที่มีอยู่อย่างจำกัดเป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ทำให้อินโดนีเซียต้องกลับมาส่งออกน้ำมันปาล์มอีกครั้งแต่ว่าราคาอาจจะยังไม่ลงในทันทีนะคะเพราะว่าข้อบังคับของรัฐบาลอินโดนีเซียที่ยังกำหนดเพดานการส่งออกเพื่อป้องกันการขาดแคลนในประเทศขณะเดียวกันค่ะความต้องการใช้น้ำมันปาล์มของผู้นำเข้าจากอินเดียแล้วก็สหภาพยุโรปต่างก็คาดการณ์ค่ะว่าราคาน้ำมันปาล์มในอนาคตจะอยู่ในช่วงขาลงทำให้ผู้นำเข้าส่วนหนึ่งชะลอการนำเข้านะคะเพื่อรอราคาที่เหมาะสมเพราะว่าราคาลงแล้วก็จะซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่านะคะทั้งนี้ข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะของบ้านเราได้ชี้ให้เห็นถึงภาวะตลาดของน้ำมันปาล์มในประเทศไทยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าประเทศไทยนะคะมีสต็อกน้ำมันปาล์มต่อเดือนอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ถึง สองแสน ตันค่ะ ซึ่งนอกจากจะเพียงพอต่อความต้องการในประเทศแล้วนะคะ ประเทศไทยยังสามารถที่จะส่งออกไปต่างประเทศ เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็ประเทศได้อีกด้วยค่ะ โดยตลาดส่งออกหลักของไทยก็คือประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งมีมูลค่าส่งออกในสัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด ของการส่งออกน้ำมันปาล์มทั้งหมดของไทยในไตรมาสแรกของปีนี้ค่ะ ขณะที่ราคาน้ำมันปาล์มดิบของไทยนะคะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า บาทต่อลิตร ซึ่งใกล้เคียงกันกับราคาน้ำมันปาล์มดิบของมาเลเซียที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก บาทต่อลิตรค่ะ นอกจากนี้นะคะ การตึงตัวของปริมาณน้ำมันปาล์มในตลาดโลก ก็เป็นโอกาสในการส่งออกน้ำมันปาล์มของไทย ที่จะสามารถส่งออกได้เพิ่มขึ้นค่ะ และข้อมูลนี้นะคะก็เป็นการตอกย้ำค่ะกับการเป็นประเทศผู้ผลิตอาหารของโลกค่ะ ซึ่งการที่ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะทำให้ไม่เกิดปัญหาวิกฤตการขาดแคลนอาหาร และยังได้เปรียบในเรื่องของการส่งออกสินค้าอาหารในช่วงนี้ด้วยนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage สาม plus News ส่งข้อความมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทางด้านล่างของคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้แอนชมพูนุชภัทรคจีลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ